สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์กันเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน โอเค วันนี้เรามีทุน 8M นะทุกคน เราเล่นอะไรดี ดูการ์ดก่อนนะ 95เหมือนเดิม เฮ้ยนี่มันอะไรเมื่อกี้ challenge เหรอ challenge เล่นไปแล้วนี่นะ เฮ้ยทุกคนดูหวยก่อนเราถูกหวยไปเนี่ย เอาดูไงวะ เอากิจกรรม มีใครถูกหวยบ้างครับ โอ้ 94 92 46 ดูหวยเรา งวดที่แล้ว ไม่ถูก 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 โอเค ทุกคนเล่นเกมอะไรดี เอ้ย มีซื้อฟรีนะทุกคน มี Golden Tea แล้วก็มาจองนะ อุ้ย มี3เกมเลยทุกคน เล่นดีกว่า ซื้อฟรีสปิน ทุกเกมอะ มี3เกมแล้วซื้อหมดเลย เฮ้ย เสียงดังไปปะเนี่ย โอเคทุกคน ซื้อเท่าไหร่ดี 1M ไหม 1M 1M หนึ่ง เบ็ด 10,000 เองเหรอ โอเค 1M ก็ได้ ขอคูณเยอะๆ อุ้ยเสียงหาย คูณ5มาแล้วจ่ายเลย สวยสวยสวยสีม่วงสีชมพู ว้าว สีฟ้า ตัวคูณนั่นนะคะ ตัวคูณครับ ตัวคูณ โอ้ย ตัวคูณไม่มีเลย ไม่มีมาแล้วคูณ3เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า ได้อีก10ครั้งปะ เอาได้อีก5เหรอ แต่ไม่ได้4ตัวนะ ชมพู ว้าว โอ้ย ยังไม่ได้กำไรเลย ยังไม่ได้ทุนเลยด้วยซ้ำ โอ้โห ได้กำไรมา 1,500 ทุกคนซื้อไป1ล้านได้ 1,500,000 นะทุกคน เราเพิ่มเบ็ดดีกว่า 2ล้านเลยอะ มาไหม ไม่มา อุ้ยใจน้อยจัง โอ้ยละ3หมุน โอ้ย โอ้ย คูณ8เองอะ สีม่วง โอ้โหขาดทุนย่อยยับ อีกสักรอบไปทุกคนจบไปเล่นเกมอื่นต่อ อุ้ยเหลือ 4M แล้วอะ โอ้ทุกคนเขาแตก super win 90 ล้านไอ้บ้า ไหนเราเอาบ้างดี โอ้ยเอาหน่อยแบบคนอื่นนะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ไม่จ่ายเลยอะ โอ้ทุกคนขาดทุนอีกแล้วอะเอาอีกรอบเดียว ไม่รู้ว่า คลิปนี้ซื้อ ฟรีเกมนี้ก็ได้ ไม่ซื้อเกมอื่นเฮ้ยมันต้องได้สิมันหลายรอบแล้วเนี่ย คูณ80มาเลย เพิ่งจะได้คูณเหรอ เครียดเลย คูณ5แต่ไม่จ่าย เฮ้ยทุกคนมันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ไง โอ้ เอาอีกรอบไป สุดท้ายละ หมด เหลือ 1M โอ้ยไม่จ่ายเลยเหรอสีแดง ท่านอย่าค้างนะท่านเอ้ย ชมพู สีม่วงไม่ได้เหรอ อีก3หมุน เฮ้ยอย่าค้าง ได้เท่าไหร่ ได้5ครั้งอ๋อถ้ามี3ตัวก็5ครั้งมี4ตัวก็5ครั้ง บู๊ยคูณเต็มเลย อีกสักรอบ โอ้ โอ้ สีแดง โอ้3ล้านไอ้บ้า อุ้ย อุ้ย อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกได้ไหมอุ้ย มาจริง อุ้ย อุ้ย11ล้านแล้วทุกคน อุ้ยมีตัวคูณจ่ายหน่อย อุ้ยจ่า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 ย ทำดีทำดีทำดี อุ้ย เอาอีกเอาอีก โอ้ยเอาอีกเอาอีก โอ้ยเอาอีกได้ไหม14 ล้านโอเคเป็นการปิดคลิปได้สวยงามมากทุกคนได้กำไรมาแล้วนะกำไรคลิปแรกเลยปะเนี่ย กำไรคลิปแรกเลยปะเนี่ย <laughs> คือเล่นมาแบบ ไม่เคยได้กำไรนี่กำไรคลิปแล้วโอเคทุกคนไปดูโค้ดกันดีกว่านะคะวันนี้แฮปปี้มากว่าวันนี้ได้กำไร ถึงที่ผ่านมาเราจะเสียไปเท่าไหร่ก็ตามนะทุกคนวันนี้ได้กำไร โอเคทุกคนนี้นะคะโค้ดเราคือ LPUC 5VH 3นะคะทุกคนโอเค ได้มาแล้ว35,000นะคะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าเทอมเราก็ <laughs> นึกบทไม่ออก แล้วก็อยู่ เรา ทิ้ง เลขให้ในใต้คลิปนะคะอุ้ยทุกคน พูดไม่ถูกเลยอะโอเค นั่นแหละ เลขอยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าเทอมเราก็นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย